ตั้งใจกล่าวคำขอขมา พระรัตนตรัยก่อนสรงน้ำพระกันนะครับ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ว่าตามนะครับ โยโทโสโมหะจิตเตนะ
โยโทโสโมหะจิตเตนะ
พุทธสมิงปะกโตมยา
พุทธสมิงปะกโตมยา
ธัมมสมิงปะกโตมยา
ธัมมสมิงปะกโตมยา
สังฆสมิงปะกโตมยา
สังฆสมิงปะกโต
ขมัทเมกตังโทสัง
ขมัทเมกตังโทสัง
สัพพะปาปังวินัสสตุ
สัพพะปาปังวินัสสตุ
ขอนอบน้อมพระรัตนตรัย
ขอนอบน้อมพระรัตนตรัย
ที่พึ่งที่ระลึกสูงสุด
ที่พึ่งที่ระลึกสูงสุด
กรรมอันใด
กรรมอันใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้เคยผิดพลาดล่วงเกิน
ได้เคยผิดพลาดล่วงเกิน
ต่อพระรัตนตรัย
ต่อพระรัตนตรัย
ด้วยความหลงผิด
ด้วยความหลงผิด
หรือด้วยความพลั้งเผลอ
ความพลั้งเผลอ
ขอพระรัตนตรัย
ขอพระรัตนตรัย
จงงดโทษนั้นเสีย
จงงดโทษนั้นเสีย
และขออำนวยพร
และขออำนวยพร
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ประสบสวัสดิมงคล
ประสบสวัสดิมงคล
ตลอดไปเทอญ
ตลอดไปเทอญ
ต่อไปนี้เชิญคุณพ่อคุณแม่สรงน้ำพระพุทธรูปก่อน วันนี้วันผู้สูงอายุด้วย แล้วก็เป็นวันเกิดคุณพ่อด้วยนะครับ ครบ 72 ปีใช่ไหมครับ
72 ปีเต็ม
72 ปีเต็ม ขอพรหลวงพ่อโสธร ให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับ เกิดวันสงกรานต์พอดี คุณแม่ปีนี้เท่าไหร่
60
60 พอดี เป็นผู้สูงอายุพอดีปีนี้ ได้รับเงินเดือนปีแรกไหม
ได้แล้วแม่ได้แล้วเนี่ย
<laughs> ต่อไปแม่นก นะครับ แม่นกก็อีก 20 ปีจะเป็นผู้สูงวัย
โอ้โห
แต่ว่าตอนเด็กๆเป็นผู้สูงช้ามาก <laughs> สูงไม่ไหว ลูกแก้วจับกับคุณแม่เลยนะ ขอพรหลวงพ่อโสธร จับด้วยกันจับด้วยกัน
ค่ะ
ขอพรว่ายังไง ลูกแก้วขอพรว่ายังไงดี
ว่าแข็งแรง
หลวงพ่อโสธร ให้ลูกแก้วสุขภาพร่างกายแข็งแรง เรียนเก่งจำแม่นนะลูกนะ
แข็งแรงทั้งร่างกายทั้งจิตใจ
และขอพรไปถึงย่าต่วนด้วย ให้ย่าต่วนหายจากอาการป่วยโควิดเร็วๆนะครับ เอาละ ชะอำจะมาขอสรงน้ำพระด้วยกราบ
จะทำวันนี้
สาธุสาธุสาธุ
ลูกแก้วลูกแก้วสาธุถาม
วันนี้ในโอกาสวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยแล้วก็วันเกิดของพ่อเปี๊ยกนะครับก็ขอ มอบพวงมาลัย ดอกมะลิแล้วก็ให้กำลังใจคุณพ่อ
ค่ะ
คุณแม่ในโอกาสวันสงกรานต์ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ขอให้คุณตาคุณยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพร่มไทรลูกหลานไปนานๆ
ลูกแก้ว ยังไงดีให้คุณตาคุณยายยังไงขอพรลูกแก้วขอพรคุณตาคุณยายครับบอกขอพรครับ
อวยพร ขอพรค่ะ
เรียนเก่งจำแม่นเป็นเจ้าคนนายคนนะไม่เจ็บไม่
จับ
วันนี้
ไข้
เป็นวันสงกรานต์ก็ขอให้ลูกๆทุกคนมีร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีความสุขตลอดไปนะ
ครับสาธุ
แข็งแรงทำมาค้าขึ้น
ค่ะ
เจริญในชีวิตการงานและครอบครัว
เดี๋ยวพอรับเฉพาะข้างบนเดี๋ยวผมจับซอง
ไม่ขอให้แก้วได้เล่นนะ
อ้าวแม่ลอง
ครับนี่น้ำอบน้ำหอมนะ ให้คุณยาย คุณยายคุณตา
ต้อง ใจ
ปีนี้อายุ72เต็มวันนี้วันเกิดพอดีเลย13
72 เต็ม
เมษายนคุณยายครบ60 ปีธันวาคมปีนี้ นะครับ
ก็ขอให้
น้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์
สาธุสาธุ
เย็นเย็นเย็นกันทุกคนนะมีความสุข
กันครับคุณครับ
แข็งแรงแข็งแรงไม่มีโรคมีภัยนะ
คุณครับ
สุขภาพแข็งแรง
เยอะๆหน่อยคนนี้
ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ
ร้อนมาก
ลูกแก้วรถแทนพี่ทุ่งหน่อยพี่ทุ่งไปเที่ยวกับเพื่อนวันนี้ไม่ได้อยู่รถรถแทนพี่ทุ่งหน่อยขอพรคุณตาคุณยายสองมือเลยครับ
ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ
พูดด้วยครับพูดแทนพี่ทุ่งด้วย
พี่บอกอะไร
ขอให้คุณตาคุณยายอยู่กับ ลูกหลานไปนานๆนะครับ
ขอให้คุณตายายอยู่กับลูกหลานเป็นนานๆนะครับ
ครับขอให้ลูกแก้วเป็นเด็กดีของพ่อแม่นะแล้วก็เรียนเก่งๆ
ครับ
สาธุ
ออกกีฬาเล่นกีฬาเยอะๆจะได้แข็งแรงแข็งแรงนะครับ
เรียนเก่งเก่ง เรียนเก่งจำแม่น
ขอบพระคุณครับดังๆขอบพระคุณครับ
เป็นเจ้าคนนายคน
ขอบคุณครับ
คุณยาย
เรียนเก่งจำแม่นเป็นเจ้าคนนายคน
คุณยายคุณยายจะรอดูนักกีฬาทีมชาติ
ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะ
โอ
สา
้
ไม่เจ็บไม่ป่วย
ธุ
สาธุเป็นนักปั่นจักรยานทีมชาติ
นะ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่เจ็บไม่ป่วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับลูกแก้วขอบพระคุณครับลูกแก้วขอบพระคุณที่สวยครับ
ป่วยแข็งแรงอายุยืน
สาธุทุกๆคนนะ
ป่วยแข็งแรงอายุยืน
ครับ
ผม
อ้าวนะ อ้าว Happy Birthday คุณพ่อ
Birthday to you น้องดัง Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ้าวแด่คุณตาลูกแก้วอ้าว
แก้วครับ
ลงไป
มาอวยพรให้คุณตาขอให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแร
เชิญครับ
ขอให้คุณตาสุขภาพแข็งแรงครับ
ง
จ้าจ้าจ้าโมทนาสาธุ
คิดไม่ออก
ครับ
คิดไม่ออกเหรอไม่ทันคิดใช่ไหม
ทำไมเทียนมีสามเล่มไหมนก
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อะเห็นไหมตรง
โอ
เป่าเค้กด้วยคนมีบุญไม่ต้องเป่า
เห็นไหม
ยุคโควิด
<laughs> ยุคโควิดพัดลมช่วย
พัดลมช่วยทีเดียว
เอาแบ่งเค้กกันค่ะเป่านะคะ
กาแฟกาแฟแบ่งกันไป
เอาแบ่งเค้กแบ่งเค้ก
พอล้างเช้าด้วยกันนะเช้า
โอเคค่ะ
ตอนเช้ากินตอนเช้ากินตอนเช้า
ครับ
ค่ะ
เอาไป
ขอบคุณครับ
ชอบแล้วชี้ได้แล้ว
กินกาแฟ
แด่ปู่อานนท์ด้วยนะครับ
สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ
ครับโอ้โห น่ารัก
ขอให้หนุ่มน้อยของคุณแม่มีสุขภาพแข็งแรงนะครับเรียนเก่งนะครับ
สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ
ครับผม
ขอให้แกมีสุขภาพแข็งแรงครับ
ได้เลยคร
โอ้สมพรัปากเลยลูกให้หนู
บ
แข็งแรงทั้งกายและใจเลยลูก เดี๋ยว มารดน้ำคุณแม่หน่อยแล้ว ชีวิต อยู่เย็นเป็นสุขเหมือนดั่งสายน้ำ
นะครับ
เจริญรุ่งเรืองโตไวๆเป็นเด็กดีเรียนเก่งๆทำประโยชน์ให้แก่โลก
รักหนูนะครับ อ่ะ รดให้คุณพ่อหน่อยครับให้คุณพ่อบ้างครับ อวยพรคุณพ่อหรือรับพร
<laughs> ขอให้หนูโชคดีลูกนี่ <laughs>
มันปิด
ครับ
กันน้ำไหมอะ
โอเคครับ
โอเค <laughs> กลับมือคุณแม่ด้วย
ครับ
วันนี้พี่ทุ่งเสียดายไม่อยู่เนาะพี่ทุ่งไปเที่ยวกับเพื่อนในช่วงสงกรานต์ ก็ยังไงก็กราบแทนพี่ทุ่ง